โอ้ย ใส่พระตังไฟเนี่ยจุดไฟก็ไม่มี มีแต่ทานโอ้ยเอาอยู่วัดมือก็วัดติดแล้วแนวไงโอ้โอ้ไม่มีอะไรช่วยเลยเหรอต่อไปนะไม่ต้องมีอุปกรณ์ที่ง่ายกว่านี้แล้วเนี่ย ทั้งวันโอ้พี่ตีเฮ้ยมีอะไรที่มันจุดแล้วมันง่ายกว่านี้ไหมเนี่ย
ได้จะไปหาอุปกรณ์มาให้
เอ้ย รอนานเนี่ย
ลงมาลงมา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 ทำไร
ก่อไฟอะพี่
โอ้ย ไม่บอกเนี่ย เนี่ยเอาอาวุธลับมาแล้ว เอาไป
ไหน โอ้
นี่ดูดไปเลยเลย
ย
อ่ะตะแกรงไปด้วยพ่อหนม
รอดแล้วรอดแล้ว อืม
ก็เอาไปเลยพ่อหนม
ติดวันนี้ติดแน่นอน ขอบคุณมากพี่ พี่ไปซื้อเท่าไหร่เนี่ย
ฮะซื้อแถวนี้เองใกล้ๆเอง
โอ้ย
เอาเลยพ่อหนุ่ม
ติดแน่นอน
โอ้ยอาวุธลับในตำนาน
ไปติดรอบนี้จะไปติดที่ไหนเนี่ย
โอ้ยสุดยอดอยู่แล้ว
อืม ใช้ดีเลยพี่ควันดี
อืม
โอ้ อืม
ใช้ดีใช้ดี มันไม่ด่าใคร
โอ้ อืม
อืม
อืมไม่ติดให้มันรู้ไป
เฮ้ยโดนนี้เข้าไปนะสุด
อืมใส่ไม่ทั้งอันเนี่ยโอ้สำหรับคนที่ก่อไฟติดยากนะครับฝากครับกดตะกร้าเลยนะครับขี้กระบองขี้ใต้แมนขี้ใต้ขี้กระบองไอ้ยบองเออใช้ดีครับใช้ดี ติด จุดปั๊บติดปั๊บนี่ครับตะกร้าครับ กดเลยครับ กดเลย เยี่ยมเยี่ยม
อืมเอ้า
อืม
ใครป่วยเหรอ
เยี่ยมเยี่ยม.